สบายดี สวัสดี พี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อ ตอนนี้น้องลี่อยู่สถานีรถไฟ รถไฟลาวจีนเนาะที่เดินทางออกจากหลวงพระบางไปนครหลวง ตอนนี้รถ ใกล้สิมาแล้ว คนหลายแท้หลายว่ะทุกคน เห็นไหม อันนี้แม่นคนที่เดินทางไป เที่ยวนี่ทุกคน เที่ยว สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปดนาที คนหลายขนาดเลย ราคานี้แม่นสองแสนเจ็ดสิบห้า ต้องรีบต่อแถว อันนี้แม่นชั้นสองทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งรถไฟชั้นสองอยู่ลาว สิเป็นเดี๋ยวใด นี่ไปแล้วไปแล้ว โอ้ คนหลายขนาดเลย
지금 검사 안 하는 것 같은데 그냥 넣어주셔도 될 것 같아요. 근데 이제 좌석 확인해야 되니까 좌석 기억하세요? 어, 아까 말씀
คนเต็มเลยเที่ยว สิบเอ็ดโมงสี่สิบแปด ตอนนี้แม่นเป็นจังหวะที่น้องลี่เห็นรถไฟลาวจีนครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน ครั้งแรกแล้วก็น่าจะมีครั้งต่อๆไป ทุกคนฮู้เพราะว่าเป็นอย่างน้องลี่คือแบบบ่ฮู้อีหยังเลยเกี่ยวกับการขึ้นรถไฟก็ย้อนว่าน้องลี่บ่เคยขึ้นเลยเนาะทุกคนเนาะขึ้นอยู่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกและครั้งที่สองพัดอืมครั้งที่สองก็ขึ้นอยู่ไทย ครั้งที่สามจึงได้มาขึ้นอยู่ลาวและทีนี้มันกะขึ้นรถไฟอยู่ไทยกับอยู่ลาวมันก็มีความแตกแตกต่างกันเลยทุกคน แตกต่างค่อนข้างแบบหลายเลยแหละเนาะเพราะว่ามันก็ต้องได้ใช้คนละภาษาอยู่ลาวนี่เพิ่นจะแบบอ่าใช้ภาษาลาวแล้วแล้วเพิ่นก็จะอ่านเป็นภาษาจีนต่ออีหยังประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าอยู่ไทยหั้นน่าจะเป็นแต่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษบ่เนาะถ้าฟังถ้าจื่อบ่ผิด
สำหรับผู้โดยสารที่ยังบ่ฮอดสถานีเป้าหมาย กรุณาติดตามฟังการแจ้งเตือนเมื่อรถ
ตอนนี้คือรถไฟแล้วทุกคน ดีที่ อ๋อชั้นสองแม่นได้นั่งปิ้นหน้ามืดนะทุกคนเนาะ ตอนแรกคิดว่าสิได้นั่งปิ้นหลังซะดอก นั่งปิ้นหน้า โอ้ มีนั่งปิ้นหลังเด้เด้อชั้นสองก็มีนั่งปิ้นหลังเด้ทุกคน ดีแต่โชคดี ได้นั่งปิ้นหน้า
Chị năm P, năm P chị bên nữa, năm P bên nữa, chị bên nữa.
ได้บ่นั่งบ่นี่ดีทุกคน ดีที่ได้นั่งปิ้นหน้า ถ้านั่งปิ้นหลังนี่บอกเลย ไม่รอด สิเมารถบ่ท่าเบิ่ง อันนี้เอาแว่นออกบ่ได้ได้อทุกคน เปิดแว่นออกบ่ได้ถ้าเบิ่งสิเมารถบ่สิเมารถไฟบ่โอ้เป็นครั้งแรกที่ได้ขี่ส่งสิเมาไว้ ราคาแอบแรงอยู่นะทุกคน ราคาตั้งว่าสองแสนเจ็ดสิบห้าเกือบเจ็ดเกือบหกร้อยบาท รถไฟออกแล้วทุกคน รถไฟออกแล้ว รู้สึกเมารถไฟ จังหวะนี้ก็คือเป็นรถไฟออกจากสถานีหลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะ สถานีหลวงพระบาง รถสถานีรถไฟหลวงพระบางค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองหลายเลยเด้อทุกคนเด้อเนาะประมาณสิบกว่ากิโล แนะนำให้ทุกคนให้ที่พักหั่นถ้าผู้ใดที่มาพักอยู่ที่พักหั้นนะทุกคนบอกให้ที่พักจองรถให้ราคาเจ็ดสิบบาททุกคน ถ้าเฮาสิซื้อนำอันถ้าสิเฮาสิเหมารถไปหั้นนะค่อนข้างแพงเลยแหละเนาะทุกคนเนาะน้องลีแนะนำให้ที่พักเพิ่นทุกๆที่พักเพิ่นจะมีบริการแบบอ่ารับส่งผู้โดยสารบ่ว่าจะเป็นไปสนามบินไปสถานีรถบัสไปสถานีรถไฟ มีหมดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือเข้ามาอุโมงค์เด้อทุกคนเด้อเมื่อกี้นี้เห็นหน้าหงอยๆกินกะแล่มมันก็คือแบบเมารถไฟก็เลยว่ากินกะแล่มแก้ ตอนนี้มันเข้าอุโมงค์แบบเมารถเมารถไฟแฮงทุกคนตอนนี้นะ และอีกอย่างก็คืออันผู้ร่วมโดยสารครั้งนี้เพิ่นมีลูกมานำก็เลยว่าลูกเพิ่นให้ก็เลยว่าเอาได้มาพากย์เอาทุกคนเนาะ วิวอันค่อนข้างงามเลยแหละทุกคนที่เห็นวิวธรรมชาติค่อนข้างแบบงามเลยแหละ แต่ว่าน้องลี่สังเกตเห็นระหว่างรถไฟลาวกับรถไฟไทยนี้แตกต่างกันบ่ได้รถไฟไทยหั้นน่ะน้องลี่สิบ่เห็นตามที่เดินทางจากกรุงเทพมาอุดรเนาะน้องลี่สิบ่เห็นรถไฟเข้าอุโมงค์เลย แต่ว่าเดินทางจากหลวงพระบางไปเวียงจันทน์นี่นะทุกคนเข้าอุโมงค์ประมาณซาวเทื่อนี่แหละเนาะเพราะว่าได้ผ่านภูผ่านผาติบ่อันนี้น้องลี่ก็บ่เข้าใจคือกันเนาะทุกคนน้องลี่ก็บ่ได้มีความรู้ทางด้านนี้เลยเนาะก็เลยว่าถ้า พี เอฟ ซี ผู้ใดที่มีความรู้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกเด้อตอนนี้ก็เดินทางออกมาได้ครึ่งทางแล้วทุกคน สถานีต่อไปแม่นวังเวียงทุกคน อันนี้บ่เคยไปวังเวียงจักเทื่อแต่ว่าสิได้ขี่รถไฟผ่านวังเวียง
Strictly prohibited on the train. Thank you for your cooperation.
เมารถ
บันดาท่านหญิงและท่านชายยินดีต้อนรับบันดาท่านเดินทางกับรถไฟ อี เอ็ม Blue พนักงานจุรถไฟขอแจ้งให้ท่านทราบว่า การสูบยาภายในรถไฟจะเฮ็ด
หลังจากที่เมารถไฟมาดนก็มาฮอดปลายทางเฮาแล้วทุกคนนั่นก็คือนครหลวงเวียงจันทน์น้องลี่ขี่รถไฟครั้งแรกอยู่ลาวนี่นอนแบบหลับหลับเลยทุกคนจะว่าเพิ่น
ลงรถไฟหมดน้องลี่ก็ยังบ่ฮู้เมื่อจนมีน้องผู้หนึงไปเตาะเตาะเอาเอื้อยลงเด้อรถรถฮอดแล้วว่าซั่นรถไฟฮอดแล้วว่าซั่นเนาะความโหด อยู่ในหั้นสิบ่ได้ยินเสียงจากข้างนอกเลยทุกคนก็แบบได้ยินน้อยๆบ่ได้ยินแบบหลายหั้นนะเนาะคนค่อนข้างหลายเลยเด้อทุกคนเด้อเนาะหลังจากที่น้องลี่ออกมาจากสถานีแล้วก็น้องลี่จะไปต่อรถที่ อาจจะมีรถรถเมล์เขียวทุกคนสิมีรถเมล์เขียวๆสองคันเรียงกันหั้นนะให้ทุกคนไปขึ้น คันตูไปตลาดเช้าหั้นเนาะ ก็อิงตามจุดหมายปลายทางของแต่ละคน อันถ้าเราขึ้นรถตัวนี้นะผู้โดยสารค่อนข้างหลายแล้วก็ค่า ค่าบริการบ่ค่อยแพงเพราะว่าเป็นรถประจำทางอยู่แล้วทุกคน
ตอนนี้มาฮอดนครหลวงแล้วทุกคนมาฮอดเวียงจันทน์ละ หลังจากที่มาฮอดอัน สถานีรถไฟออกมาตอน สิบเอ็ดโมงมาฮอด อ่า สถานีรถไฟเวียงจันทน์แม่นตอนหนึ่งโมง ขี่รถเมล์เขียวออกจาก สถานีรถไฟเวียงจันทน์มาหาตลาดเช้า ชั่วโมงครึ่ง เพิ่นเพิ่นไปจอดอยู่คิวรถสายใต้เด้ทุกคน ตอนนี้มาแวะกินข้าวอยู่ตลาดเช้าแล้วก็สิไปหาเอื้อยสิมาแวะหาเอื้อยอยู่เวียงก่อนแล้วจึงสิกลับลองซาน ตอนนี้สั่งข้าวเปียกมาเดี๋ยวสิกินข้าวเปียกแล้วจึงสิไปเฮือน เพราะว่าตอนนี้ก็ บ่ายสองครึ่งแล้วทุกคน สวยแฮงละ อยากกินข้าว
ข้าวเปียกมากินถ้วยละชามละหกสิบบาททุกคนหรือว่าสามสิบพันกีบฮ้านนี้สิแม่นฮ้านนี้สิตั้งอยู่ข้างๆอ่าคิวรถเลยทุกคนข้างๆตลาดเช้าบ่อนสถานีรถลาวไทยแล้วรถระหว่างประเทศนะทุกคนสิมีฮ้านนี้แหละ เนาะที่น้องลี่กินแล้วรู้สึกว่าแซ่บเส้นข้าวเปียกนั้นเหนียวนุ่มขนาดทุกคน หลังจากที่น้องลี่กินแล้วแล้วน้องลี่ก็จะไปขึ้นรถทุกคนขึ้นรถต่อรถไปหาเอื้อยอยู่ อ่าหนองแต้งเนาะรถรถบ่อนอยู่ตลาดเช้านี่นะทุกคนสิเป็นรถกระจายไปทั่ว ทุกอ่า ทุกบ้าน อยู่นครหลวงประมาณนี้แหละเด้อทุกคนเด้อน้องลี่ก็บ่ฮู้ดีนะน้องลี่บ่แม่นคนอ่านท้องถิ่นแต่ว่าค่ารถบ่แพงเพราะว่ามันเป็นรถประจำทางทุกคน
ตอนนี้มาฮอดเฮือนเอื้อยแล้วทุกคน อันนี้น้องลี่มานั่งท่าอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะ นั่งท่าอยู่ข้างๆเฮือนเอื้อย เพราะว่าตอนนี้เอื้อยไปหับหลานอยู่ก็เลยว่าบ่มีคนเปิดประตูให้ ตอนนี้มาฮอดเวียงจันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวน้องลี่สิมาเล่า อ่ารายละเอียดเกี่ยวกับการขี่รถต่อรถแล้วก็ความรู้สึกที่ได้ขี่รถไฟครั้งแรกอยู่ลาว อันขอเล่าความรู้สึกก่อนเนาะสำหรับความรู้สึก ก็คือถ้าถามว่าแตกต่างจากฝั่งไทยบ่อันอยู่ฝั่งไทยหันแบบรถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟสายสีชมพูอีหยังอยู่ที่แบบอยู่กรุงเทพพุ่นน้องลี่ก็บ่เคยขี่เลยน้องลี่ขี่แต่แบบอยู่อุดรไปกรุงเทพสินะทุกคน อ่าน้องลี่ขี่อยู่ไทยฮะพัดขี่ชั้นสามขี่อยู่ลาวนี่เป็นขี่ชั้นชั้นสองราราคาถือว่าค่อนข้างแพงเลยทุกคน ถ้าเทียบใส่กับอยู่ไทยอยู่ไทยจากกรุงเทพมาอุดรนะเนาะอันนั้นชั้นสามเพิ่นก็สิว่าถูกเด้อันนี้น้องเรียนขี่ชั้นสองชั้นสองจะเป็นเตียงนั่งชั้นหนึ่งจะเป็นเตียงนอนทุกคนลาถ้าถามว่าความรู้สึกรู้สึกจังไดกะรู้สึกแบบสบาย แต่ว่าก็บ่ได้เมารถได้ออกจากพูนตอนสิบเอ็ดโมงคือว่าสิบสองโมงมาฮอดพี่ตอนอ่าหนึ่งโมงบ่ลืมละประมาณนั้นแหละเนาะเดินทางก็ประมาณชั่วโมงกว่าจากอ่านหลวงพระบางมาเวียงจันทน์นี่นะทุกคนเนาะสบายแท้สบายว่าจนว่าแบบฮอดฮอดก็จนว่าบ่ฮู้เลยนะทุกคน อันเสียงที่เพิ่นเว้าประกาศอยู่นอกตอนที่อันรถไฟฮอดหั้นน่ะอยู่ในหั้นสิบ่ได้ยินเลย และมีคนมาปลุกเอาน้องลี่นะเพราะว่านอนแบบหลับหลับดีแฮงเดะแล้วจะว่ามีน้องผู้หนึงหันมามาเตาะเตาะว่าฮอดแล้วลงเด้อว่าสิแหละ และเสียงที่เพิ่นประกาศอยู่ในรถรถไฟหันแบบค่อยแฮงบ่ได้ยินเนาะแล้วก็มาฮอดแล้วน้องลี่ก็จะขึ้นรถอยู่ในอันสถานีรถไฟหันเลยรถเป็นรถตลาดเช้าราคาสามสิบบาทหรือว่าสิบห้าพันกีบจากอันอ่ารถไฟมาตลาดเช้าเนาะสามสิบพันกีบเอ้ยสามสิบบาท แล้ววันนี้น้องลี่ซิโต้จากตลาดเช้ามาหาเอืออีกสี่สิบบาททุกคนเนาะถือว่าไกลกันกะไกลเติบแต่ว่าค่าเดินทางกะบ่ค่อยแพงปานใดแต่ว่ารถไฟหันแพงอยู่เนาะรถไฟเกือบหกร้อยหาเจ็ดร้อยบาทพุ่นบ่เนาะบ่แน่ใจคือกัน ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะการเดินทางอยู่รถไฟอยู่ลาว
ตอนนี้สิบโมงแล้วทุกคนหรือว่าสามทุ่มแม่นบ่สิบโมง เอิ้นว่าสามทุ่มแม่นบ่ทุกคน สิบโมงตอนแลง มาฮอดละเมื่อยเมื่อยทุกคน ตอนนี้อาบน้ำเตรียมสิพักผ่อนละ นอนพื้น นอนพื้นแบบนี้เลยทุกคน เพราะว่าอันเตียงก็มีแต่ว่านอนบ่ได้น้องลี่หันเป็นคนที่เจ็บเอว เตียงแบบนี้หันท่านหมอเพิ่นบ่ให้นอน ให้นอนพื้นว่าซั่นก็เลยว่าได้นอน พื้นแข็งๆมาโดยตลอดเลยทุกคน ถ้าไปบ่อนอื่นถ้าเพิ่นมีโซฟาหั้นนะก็จำเป็นได้นอนเนาะ แต่ว่าถ้าบ่จำเป็นแท้ๆน้องลี่ก็สิบ่นอนโซฟาแบบนี้เลยทุกคน โอ้ย เมื่อยแฮง เดินทางแต่พุ่นมาทุกคน ถ้าถามว่าอันระหว่างขี่รถกับขี่รถไฟอันใดสะดวกกว่าแน่นอนมันก็ต้องเป็นรถไฟอยู่แล้ว เพราะว่าค่าโดยสารมันก็แพงกว่าเนาะ ถ้าขี่รถนี่ก็ค่อนข้างใช้เวลาโดนเกือบหมดมื้อพู้นแหละทุกคน ถ้าเป็นรถอ่าประจำทางหั้นนะเนาะน้องลี่ก็เลยว่าเลือกขี่รถไฟมาทุกคน จนว่าแบบบ่ฮู้เมื่อเลยนอนแฮง นอนแฮงว่าซั่นนอนมามาสุดทางเลยเดินทางประมาณชั่วโมงกว่านี้บ่หรือว่าสองชั่วโมงวะนอน นอนเกือบแบบถ้าสมมุติอันเดินทางสองชั่วโมงกะ นอนไปแล้วชั่วโมงครึ่งเอียงประมาณนี้นะทุกคน เพิ่นมาจนได้มาปลุกเอาผมว่าแบบฮอดสถานีแล้วบ่ลงหั้นนะเพิ่นลงมืดแล้วเพิ่นมาปลุกเอาทุกคนเนาะประมาณนั้นแหละเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจบทริปหลวงพระบางแล้ว เดี๋ยวไปโตที่ประเทศไทยอีก บ๊ายบาย